เจอ เหลิมศาสตร์ เจอบูรณพล แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปทุมคงคาครับ ต่อคนต้องมีรับประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ คนนะต่อคนนะ ผมวิ่งกลับไป วิ่งกลับไปกับเพื่อนผมคนหนึ่งผมไปเอาปืนผมเปิดปุ๊บก็วิ่งใส่เข้าไปแล้วไปกดเลยไปกด เราก็วิ่งไปกดเขาก็ ครับ สวัสดีครับ
นี่ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ Warrnambool ครับ
คืออยู่ที่ไหนครับ
เอ่อ มันมาทาง Great Ocean Road อะครับ เกือบจะไปถึงสุดเขตของเอ่อวิกตอเรีย ในระหว่างประมาณเอ่อ South Australia นะครับ
ขับรถมาประมาณกี่ชั่วโมงครับเนี่ยจากเมลเบิร์น
อ๋อจากจากจากเอาเอา center คือประมาณถ้าเมลเบิร์นก็ประมาณสักสามชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงครับตีไปสามชั่วโมง
แล้วนี่ตอนนี้กำลังอินกับแคมปิ้งหรือว่าไงครับ
อ่า เอาก็มีบ้างมีบ้าง ต้องตามตามเทรนกันนิดหนึ่งครอบครัว
ครับตอนนี้ใช้เต็นท์ยี่ห้ออะไรอยู่ครับ
นี่ Oztent ครับ Oztent ดีนะ ใช้ง่ายสะดวก
อืม รุ่นไหนครับเนี่ย
รุ่น อาร์ เอ็กซ์ ห้า ครับ
อาร์ เอ็กซ์ ห้า
อ่าเหมือน
โอเคครับ
อาร์เอ็กซ์เซเว่น นะครับ
哎呀，พระถังซัมจั๋งช่วยด้วย
นอนมาแล้วรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
ดีนะ ก็ใหญ่ดี เป็นเต็นท์เต็นท์ที่ใหญ่ใหญ่สุดของของในในบรรดาของ Oztent เขาอ่า มันก็มีแล้วแต่รุ่นนะ R อาร์ วี สาม อาร์ วี สี่ อาร์ วี ห้า อันนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้า อ่า
โอเคครับ
จะมีข้อแตกต่างกันแค่detail บ้างเล็กๆ น้อยๆแต่โดย
งั้นเดี๋ยวพาผมเดินดูรอบๆอ่าอันนี้ที่นี่คือเป็นเป็นยังไงครับ
อ่า ที่นี่เป็นเหมือน caravan park ครับ โดยรอบก็โอเค
คาราวานพาร์คพาผมเดินดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
ทำไมอยู่ดีๆ ถึงมาสนใจแคมปิ้งครับ
ก็ รู้สึกว่ามันก็ถึงวัยนะ ถึงวัยสมควร
เสน่ห์มันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยแคมปิ้ง
เสน่ห์อยู่ตรง เออเราได้มีกิจกรรมร่วมกับครอบครัวครับ แล้วก็มีactivity เกี่ยวกับแบบเออของเล่นน่ะกับเต็นท์สร้างเต็นท์ประมาณเนี้ยครับ ดีดีครับเชิญชวนเชิญชวน มันไม่จำเป็นว่าต้องอยู่เมืองนอกหรืออยู่ที่ไหนผมว่าที่ไหนก็ทำได้หมดแหละ
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าคาราวานพาร์คเนี่ยมันมันเป็นยังไงครับ
คาราวานพาร์คก็อะ อย่างโดยรวมเนี่ยเอาดู ก็จะเป็นช่องช่องอะเนาะ ช่องใครช่องมันมี number ของ site อ้าวอย่างง่ายๆเลยเอาง่ายๆก็มีเขาเรียกว่า camp power กับ แคมป์อ่า site unpower เนี่ย unpower เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้อย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะมันจะมีกล่องเห็นไหมครับมันจะมีกล่องนี่เรียก power site นี่ power site
อ๋อก็ คือมีไฟฟ้ามีอะไร
ใช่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 มีไฟฟ้าให้เราก็เสียบต่อข้างหลังได้เลยแต่ที่ที่พักวันนี้ที่พักที่ un unpower ก็คือไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้าแต่ว่า
อืม
มันก็ ก็สะดวกอยู่ดีนะมันแค่ตรงเต็นท์เราอย่างเดียวที่ไม่มีอ่ะแต่ว่าเดินมาข้างนอกก็ก็มีห้องน้ำให้มีอะไรให้มีอะไรให้หมดทุกอย่างที่นี่
อ๋ออันนี้คือข้อดีของคาราวานพาร์ค
ใช่ caravan park แล้วก็ค่อนข้าง safe คนอื่นมันเป็น private ที่คนอื่นเข้ามาไม่ได้ อ่ามันก็คือข้อดีข้อเสีย
อืม คือค่อนข้างปลอดภัยสำหรับเด็กและครอบครัว
ใช่ ใช่แต่ถามว่า private ไหมก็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 ไม่นะถ้าเป็น private ต้องต้องเข้าไปใน bush ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนั้นก็จะค่อนข้างจะ private กว่า
แล้วส่วนตัวแล้วจริงๆเราชอบแบบไหนครับหลังจากที่เริ่มลองแคมปิ้งมา
ส่วนส่วนตัวแล้ว ผมชอบไปไปไป bush มากกว่านะไปไปต่างไปเข้าไปในป่าไปอะไรดีกว่า มันได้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 สืบได้ธรรมชาติจริงๆได้ธรรมชาติจริงๆอันนี้มันมันค่อนข้างที่จะ ก็เด็กอะเนาะแต่มันติดกับทะเลนะ เดี๋ยวเราต้องต้องต้องไปไปไปดูเขา นี่อยู่ข้างข้างหลังนี่คือทะเลเลยครับ
โอเคครับเนี่ยเดินไปดูกันอันนี้นี่ครั้งแรกหรือครั้งที่สองครับที่นี่
ติดกับทะเลเลย อ๋อไปถึง Warrnambool นะ Warrnambool ก็ครั้งครั้งที่สองครับ Warrnambool ครั้งที่สอง
ที่นี่นี่ชื่ออะไรครับคาราวานพาร์คที่นี่
อ๋อ Surfside Surfside Holiday Park
อ๋อครับ
Surfside Holiday Park
ครั้งที่แล้วมาอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย ของเราอยู่ตรงนี้เลย มากับเพื่อน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง <laughs> มาที่เดียวติดเลย
นี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับข้างหลัง
<laughs> อ๋อข้างหลังข้างหลังนี่ก็เป็นเอ่อ ที่ที่ที่บาร์บีคิวอะครับ เป็นมีเตามีอะไรให้แค่กดแค่นั้นนะกดก็ใช้งานได้เลย
อ๋อโอเคครับสะดวกนะครับ
อ่าอ่ามันเป็นของของของส่วนรวมสามารถใช้ได้มันก็มีหลายจุดนะ มีหลายจุดของของที่นี่
โอเคครับ
สะดวกครับสะดวก
เดี๋ยว อ่ามีเรื่องสมัยก่อนมันๆเล่าให้ฟังอีกไหมครับเนี่ย
ก็โอ้ใจไม่อยากเล่าหรอกครับเพราะมันเป็นสิ่งที่อดีตที่ไม่ค่อยดีนะอีกแล้ว <laughs> นี่ episode สองก็ยังจะเล่าอยู่ก็ ที่อินมันก็มีอย่างเดียวอะนะ ก็มีแต่เรื่องสนุกสนุกมากกว่าอย่างเงี้ยแหละ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ เอาสัก
สองสามเรื่อง
อ่าอ่าอ่าสองสามเรื่องก็ เอานี่ดีกว่าตอนตอน ตอนปีสองปีสอง ปีสอง ปีสองเทอมหนึ่งตอนนั้นผมจบจาก เรียนที่เรียนเนาะจบจากปทุมคงคา จบจากปทุมคงคา
จึงตกหลุมรัก รักเธอโดยไม่รู้ตัว มันช่างหวั่นกลัว ว่าเธอจะไม่สนใจ ถ้าหากเธอรู้ว่ารักฉันมันยิ่งใหญ่
จบจากปทุมคงคา ผมเออ
เฮ้ย อันนี้เลย เย็นเย็นนะ เย็นเย็นนะ
ผมเออ จบจากปทุมคงคา
แล้วไงครับ
แล้วเราก็ไปเยี่ยมศิษย์เก่าที่ปทุมคงคาครับ เดี๋ยวลงนี้ดีกว่า เอานี่เหรอเอานี่โอเคโอเค
อ่ายังไงนะครับเรื่องราวที่ตอนนั้นตอนนั้นเรียนที่ไหนอยู่นะครับ
ตอนนั้นอ่าตอนเล่นอินนะครับอินอยู่ปีสอง แล้วก็ชวนชวนรุ่นน้องไป ชวนรุ่นน้องไปเพราะว่าวันนั้นเป็นสิบหกสิงหาครับเป็น
ไปที่ไหนนะครับ
ไปที่ปทุมคงคา ครับเป็นเอ่อ เป็นวันสถาปนานะผมว่าศิษย์เก่าเขาผมก็เลยไปแต่ว่าดันติดเอาเพื่อนไปด้วยรุ่นน้องไปด้วยก็ไปเปิดไปดูเปิดหูเปิดตาที่นู่นกันเพราะมันไกลบ้านไงจากกูฝั่งธนนะ ไปเอกมัยเลย แถวนั้นก็ถิ่นนี่เขาเหลิมศาสตร์บุรณพล ก็ไปถึงก็ เจอเลยเจอเลยเจอเลยที่ท้องฟ้าจำลองวันนั้น ก็ เจอ เหลิมศาสตร์เจอบุรณพลแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปทุมคงคาครับ เพราะศิษย์มีศิษย์เก่าทั้งนั้นเลยบูนี่น่าจะประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ เหลิมศาสตร์สักห้าสิบสี่สิบห้าสิบได้ครับเขาก็รวมกันเลย เขาก็รวมกันเพราะว่าหนึ่งอ่ามาแล้วนี่อ้อยเข้าปากช้างแล้ว <laughs> มาถึงถิ่นเนี่ยต้องต้อนรับกันซะหน่อย ใช่ไหมครับเพราะว่าคือตัวผมเนี่ยคนเดียวไงที่เป็นศิษย์เก่าที่เหลือก็ ก็ไม่ไม่ใช่ศิษย์เก่าของโรงเรียนนั้น ก็คราวนี้ก็มาเลยก็รู้กันอยู่นะ มาอ้อยเข้าปากช้างแล้วครับ
อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้
เหมือนชิงทองนะครับ เคยแบบเหมือนขุดทองเจอทองแล้ววิ่งใส่กันน่ะโอ้เจอก็มาลุมเลยมาลุมมาตุ้มกันเราก็ต้องช่วยเพื่อนเราเราดึงคนนั้นดึงคนนี้ ต่อคนนี่ต้องมีประมาณสัก
ตอนนั้นไปกันกี่คนนะครับ
ผมจำได้นะสี่ห้าคนนะครับสี่ห้าคนสี่ห้าคน
แล้วฝั่งตรงข้ามนี่คือมีกี่คนครับ
โอ้โห ผมว่ามี ร้อยสองร้อยอะครับเป็นร้อยอะเยอะครับเป็นร้อย
โอ้ มีโรงเรียนอะไรมั่งนะครับ
คนหนึ่ง ตอนนั้นก็มีก็ที่เห็นก็ บูครับ บูมี อ่าเหลิมศาสตร์ แต่แต่เขามาจอยกันเขาเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นศิษย์เก่ากันไง เขาเป็นศิษย์เก่าอ่าเรียนปทุมเรียนปทุมแต่ว่าคงจะมีเพื่อนด้วยแหละคงไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับว่าจะเป็นเด็กปทุมเข้าเหลิมศาสตร์เหลิมบูอะไรเงี้ยไม่ได้มีเยอะที่จะเข้ากันก็มาลุมกันนะครับแต่ละคนก็เอาต่อคนนะต่อคนต้องมีรับประมาณสัก
ศิษย์เก่าที่
สิบถึงยี่สิบคนนะต่อคนนะ
คือยังไงครับคือเราเราเดินเข้าไปในโรงเรียนหรือว่า
เราไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนยังไม่ถึงเลยครับท้องฟ้าจำลองครับตอนนั้นอยู่ท้องฟ้าจำลองเลยอยู่ท้องฟ้าจำลองเลยตอนนั้นมีใครอ่ะ มีผม มีเอกแปดสิบ มีเอ แปดสิบเออสองสามคน แต่ก็แต่ละคนนี่ก็ ใช้ได้อยู่นะตัวเด็ดๆนั้นนะแปดสิบ ก็เก่งก็ไปเก่งแปดสิบเสียไปแล้วก็ไป อ่าอีกสองคนเนี่ยอีกจำชื่อเดี๋ยวก่อน โทษทีจำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้คิดทันคิดไม่ทันคิดไม่ทันอ่าก็ไปวันนั้นก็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 ต้องต้องโดนอย่างจำได้เก่งเงี้ยเก่งเนี่ยโดนลุมทางเข้าเลย ประมาณสิบยี่สิบโอ้แย่งเสื้อกันเสื้อช็อปกันหลายคนมากเข้ามาลุมต่อยลุมกระทืบผมต้องดึง
แล้ว แล้วตอนที่ไปเนี่ยเรารู้อยู่แล้วไหมครับเห็นเขาไหมครับ
ไม่ผมไม่คิดนะผมไม่คิดว่าเขาจะมามาเล่นกันขนาดนั้นไงเพราะไงก็ต้องเคารพศิษย์เก่ากันอยู่แล้วแต่ผมศิษย์เก่าคนเดียวไง ก็อย่างที่บอกครับใครๆก็อยากเล่นอินทั้งนั้นอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่านะแต่วันนั้นผมก็เสียใจนะครับบ้างที่แบบเอ้ยเราศิษย์เก่าทำไมไม่เห็นหน้าเราบ้างแต่ยังไม่มีใครทำร้ายผมนะไม่มีนะไม่มีใครทำร้ายผมนะกระทั่งผมใส่ช็อปไปนะ แต่ว่าไอ้โดนลุมมาตุ้มเนี่ยที่เก่งโดนเนี่ยหน้าที่ผมเข้าไปช่วยเนี่ยอุ้ย หมอบเลยนะเพราะว่าเยอะเพราะเยอะยี่สิบกว่าคนน่ะคนเดียวเพื่อจะเอาช็อปให้ได้เก่งก็นอนกอดเขากอดช็อปไม่ให้ไม่ให้ไม่มีทางได้หลุดคืองานวันนั้นไม่มีใครหลุดครับไม่มีใครหลุด ก็ ผมก็ไม่ไหวเข้าไปดึงมาช่วยไม่ไหวละผมก็เลยวิ่งเข้าไปที่รถ ก็ไป ไปเอาไปเอาของกับเพื่อนคนหนึ่งผมขับรถไปผมก็จะของเนี่ยไม่ได้เอาไปเพราะว่าเดินไปไม่ได้เอาไปกลัวกลัวเจอตำรวจ เราของไว้ที่รถหลังรถแล้วผมก็วิ่งไปผมวิ่งกลับไป ผมวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปกับเพื่อนผมคนหนึ่งผมไปเอาปืนวิ่งไปแล้วก็ไป ผมจำไม่ได้นะว่าตัวผมหรือเพื่อนผมเนี่ยแหละเป็นคนถือ พอผมเปิดปุ๊บก็วิ่งใส่เข้าไปแล้วไปกดเลยไปกดเราก็วิ่งไปกดเขาก็แตกวงแตกเลยเขาวงแตกพอคนนี้วงแตกได้เราก็เราก็ต้องพยุงเพื่อนเราขึ้นแล้วเราก็เริ่มเก็บเก็บเก็บเพื่อนเราละเฮ้ยช่วยช่วยเพื่อนเราที่โดนโดนล้มลงไปแล้วก็เดินกลับไปที่รถกันกลับไปที่รถคราวนี้ก็แห่เข้ามาคราวนี้ก็แห่มาล้อมรถผมเลยตุ้ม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 เหมือนกับให้เราออกออกมาจากรถจนมีเพื่อนผมอ่ะ อ่าที่ยังเรียนอยู่นะที่ยังเรียนปทุมอยู่ เขาก็เหมือนใครเขาผมไปพูดเรียกเขามั้งมาไอ้ตัวนั้นก็ใหญ่อยู่เหมือนกันในปทุมอ่ะไอ้ชื่ออะไรอ่ะจำเขาไม่ได้แต่เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยมหนึ่งนะเรียนแก๊งเดียวกันที่ปทุมน่ะ ไอ้แต้มไอ้แต้มใช่จำได้ไอ้แต้ม ตอนนี้ไอ้แต้มอ่าก็มาก็วิ่งเข้ามาเลยปุ๊บ จับคอเสื้อช็อปเอกเอกเหมือนเขาก็ชากออกมาจากรถมั้ง อ่าเขาเปิดประตูไปก็ชากเอกออกมา คือเราก็จะเอาช็อปผมบอกบอกผมก็เลยบอกแต้มว่าแน่ใจนะแน่ใจนะ ที่จะเอาอ่ะ มั่นใจแล้วนะถ้าต่อไปเพราะว่าเขาเขาถือไพ่เหนือกว่าอยู่แล้วทางนู้นเหนือไพ่เหนือกว่าแบบผมมีห้าหกคนก็มีเป็นร้อยอ่ะ ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องปกติ มันไม่ใช่ เทวดานะที่จะแบบจะแวบไปได้อ่ะใช่ไหมห้าคนเจอร้อยคนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลุดมาได้ใช่ไหม ผมก็แบบบอกเตือนสติเขา ว่าแบบเออแน่ใจนะจนแต้มก็แบบเอ้ยโอเคงั้นกลับไปนายไปเหอะ โอเคผมก็ตอนนั้นก็ไปจบจบเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แต่แต่คนที่ที่โดนมันห้าหกคนน่าจะจำได้นะที่ไปกันอยู่อินแปดสิบ <laughs> พาไปรับน้องแบบประทับใจทุกคนแน่นอนเสียไหม มันไม่ได้เสียช็อปนะเหมือนได้ได้ไปประลองอะครับไปลองประลองไปลองยุทธในว่าลองนึกภาพดูว่า โอ้ห้าคนสู้กับคนร้อยสองร้อยคนอะผมว่าเชิงเชิงแต่ละคนนี่ถ้าถ้ามีช็อปหลุดเนี่ยเออมันอาจจะมีเสียเกิดขึ้น อาจจะมีเสียเกิดขึ้นแต่ทุกคนที่ไปวันณวันนั้น เขาไม่มีไม่มีใครได้หลุดนะเขากอดกอดแบบกอดแน่นเลยขนาดตัวนี้ไม่มีของนะกอดแน่นเลยผมจำได้เลยเก่งเนี่ยโดนสิบยี่สิบคนลุมนะเพื่อจะเอาช็อปให้ได้เจ็บนิดหน่อยแบบเหมือนโดนต่อยตีอะไรอย่างเงี้ยตุ๊บตับตุ๊บตับกันไปแต่แต่ละคนแต่ละคนวิชาวิชาวิชาดีกันอยู่แล้วไอ้เรื่องไอ้เรื่อง หลบตีนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ดีครับแต่ วันนั้นถ้ามีคนที่ไปอยู่น่าจะรู้ว่ามันแค่ไหน
ในยุทธภพเนี่ยคิดว่าไอการที่เราไปต่อยตีเขาแล้วเราบางทีเราเสียเนี่ยรู้สึก เสียหน้าไหมหรือว่าแบบ บางทีเราเสียเราโดน
อ่า ผมว่านะมันไม่มีเสียหน้าหรอกครับ เพราะว่าผมว่ามีได้มีเสีย เราคิดแค่นั้นเลยเราอย่าไป คิดแค้นหรือโกรธเคืองอะไรใครมากมายเพราะว่าคิดว่า มีได้มีเสียครับ
บางคนก็บอกเขาได้ตลอดไม่เคยโดนคิดว่าไง
ผมผมว่าไม่จริงนะผมว่าไม่จริงเพราะเขาไม่เอามาเล่าไงครับเพราะว่าเขากลัวว่า เขากลัวว่ามันมันจะเสียหน้าเสียอะไรเขา มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วครับ อย่างผมเนี่ยตอนเข้าไปใหม่ๆเลยใหม่ๆเลยนะตอนเรียนปีหนึ่งใหม่ๆแล้วอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยผมก็โดนเล่นนะ ผมโดนเล่นผมยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะพกมีดไปเข้าไปในซอยพาณิชย์ทนเดินออกมาจากบ้านเพื่อนเจอล็อกเจอล็อก น่าจะเป็นกวสหรือไงเนี่ยครับ อ่ามาจะมาดึงช็อปผมผมว่าเอ้า แต่ผมก็เอ้าผมก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหมเราแต่ว่า คือเนี่ยเสียเลยเพราะหนึ่งเรามีมีดแต่เราไม่ควักออกมา เราดันแบบเอ้ย พะเวอพะวงพะเวอพะวงอะไรของเขา เขาก็เอาแต่ ต่อยเราต่อยเราแล้วก็เอามีมีดเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วเขาก็ควักมีดมาฟันผม ผมน่าจะโดนเนี่ย
ตอนนั้นคือทำไมไม่ไม่ควักมีดออกมาครับ
ก็ก็โลกไงครับ โลก ปีหนึ่งอะไม่รู้เรื่องอะไรมีที่ตัวเนี่ย เนี่ยจนตัวล้มล้มไปเนี่ยพอเขาต่อยตีเราได้แล้วเขาก็วิ่งหนีไป มีดออกมามีดงอเป็นมุมแมลงเลย ผมยังเอามีดปามาเลย
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
นะ อันเนี้ยเสียใครเอามีดไปปาเขา ใช่ไหมอันนั้นคือสิ่งที่ที่เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้เลย
ก็คือเราเก็บประสบการณ์
ว่า ใช่เก็บประสบการณ์นั่นนะเสียเสียว่ามีมีดไม่เอาไปเล่นเขาล่ะ อ่านั่นนะครับอันนั้นก็คือเสียแล้วแล้วเราก็เดินไปตามเพื่อนเราข้างบนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยเพื่อนเราก็เดินลงมากันตุ้มมีตุ้มมีเอกอะไรเงี้ยเดินไปนั่นคือปีหนึ่งเลยเราเราเราไม่ไม่รู้งานอะไรเลยอ่ะ
ก็คือเอาง่ายๆสรุปว่าคือทุกคนมีเสียหมด
ใช่มีเสียหมดนะครับผมว่าเขาไม่กล้าพูดความจริงมากกว่า แต่จะบอกว่าขี้โม้มันก็ก็ไม่ใช่นะ อาจจะมีเรื่องจริงแต่เขาไม่ยอมพูดเรื่องเสียเพราะว่าเขาเสียกลัวเสียภาพพจน์เขามันเป็นอดีตแล้วอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งอดีตมันไม่น่าภูมิใจนะกับการ กับการคุณจะมาบอกว่าแบบตีรันฟันแทงคุณไม่เคยเสียคุณอะไร คุณกระทั่งคุณได้หรือคุณเสีย มันก็ไม่น่าเป็นสิ่งที่ความภาคภูมิใจของคุณนะ ความภาคภูมิใจของคุณน่ะ มันน่าจะอยู่กับ การเรียนการศึกษา อ่าตั้งใจเรียน ทำไงให้พ่อแม่ภูมิใจ ผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นความภาคภูมิใจมากกว่าผมก็อยากให้เพื่อนๆน้องๆนะ เออมาเล่ากันให้สนุกสนุกให้ฟังเฉยๆว่าเออเหตุการณ์มันมีปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยมีได้มีเสียความทรงจำใครใครรอดก็โชคดีไปใครเสียเนี่ยดิ เนี่ยสูญเสีย มันจะมันเป็นเรื่องแย่ๆนะอยากให้เป็น อุทาหรณ์ตำนานนะ เล่าให้ฟังในยุคยุคหนึ่งในยุคเก้าสิบที่ผ่านมานะครับ อยากให้เอาเอาบทเรียน เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่าเอาไปเอาไปปฏิบัติหรือ เอาไปทำ อะไรที่ไม่ดีกับกับสังคมดีกว่า
ครับเดี๋ยวพาผมเดินไปดูที่ชายหาดหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ไปได้เลยดิสบาย ซื้อไว้วันนี้ซื้อไว้
แปะแปะว่าคิกแล้วหรือทำไร
ทางยาวๆนี่มันอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ไปที่ปั่นจักรยานครับที่ปั่นจักรยาน ไปเนี่ยยาวยาวไปสุดนู่นเลยนะ ดีดีดี นี่นี่มา บรรยากาศยามเย็นนี่กี่โมงละ หกโมงเย็นนี่ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วนะครับ ลื่นๆหน่อย
บอกว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุมกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุมถึงอลิแม่งดักโจทย์แม่งก็รอซุ่มกูไม่สนใจแม่กูนอนกลุ้มเพื่อ